สวยไหม ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
เขียนแผนไทยเราลืมได้ไงกิจกรรมวันทะเล
มันย้อนแสง เฮ้ยเนทเราเราถ่ายวิดีโออยู่
อะจริงเหรอที่รักวันนี้นะคะกิฟไทยเราก็มาที่ขนอมอะไรอลงกตรีสอร์ทที่พักสบายมากดูทะเลก็สวยขณะนี้เวลา เจ็ดโมงห้าสิบ เดี๋ยวเราจะไปละลากันอ่า
ทางนี้มันย้อนแสงเปล่าวะ คือแบบพระอาทิตย์มันจ่อหน้ามากอะเรามองไม่เห็น ตอนนี้ค่ะเราอยู่อลงกตรีสอร์ทที่ขนอมค่ะเมื่อคืนเรามามีพิธีเทียนกันแถวๆนี้นะซึ้งมาก เราจะพาไปดูน้ำทะเลค่ะ ทะเลสีคราม อุ้ย ไม่นานก็เช้า ผู้คนพูดกับกล้องเราหน่อย
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้มันย้อนแสงป่าวะมามาทางนี้มานี่ทางนี้ไม่ย้อนแสง
สวัสดีค่ะ ชายกิฟไทยมาริคมาศค่ะ
สวัสดีค่ะ
บูเก้ค่ะ
เฟรมคะ
สวัสดีค่ะเฟรมค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะอูค่ะ สวยด้วยค่ะ
อานคะ
เออมันดึงดึงอ่ะ ดึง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 
เจนนี่
ยังไม่เอาตัวลงถังทรายเสียแล้ววะ
เจนนี่
สวัสดีค่ะ เจนนี่มฤคมาศค่ะ
ทุกคนเป็นไงบ้างสนุกไหม
หนุกมา
สนุกมาก
กมาอีก ไปบอกพ่อขอตังค์พ่อมาเลยอยากมาอีก
จะบ้าหรือไง นี่มีปูด้วยนะ ดูดิมีปูด้วย
มีปูเสฉวน
นี่มีปูด้วยนะเห็นป่ะมันเดินอยู่เห็นป่ะ
เฮ้ยถ้าเป็นปูแบบนี้นะไม่เอา
คือแบบมัน
ถ่ายทำปูเสฉวน
นี่นี่ดูดูดู
คุณคิดอย่างไรกับทะเลนี้
เอ้ยเดี๋ยวเราจะถ่ายอัดวิดีโอนะเพื่อน
คือแบบ คือแบบว่ามันธรรมชาติมากมันสวยมากโอ๊ยเปียกแล้วอะ
ๆ โอเค ทำอะไรอยู่อ่ะ
ถ่ายวิดีโอ พี่ไม้ ถ่ายวิดีโออยู่
สวัสดีจ้า
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหน ขนอม
ไอพวกนี้สาย Socialcam ค่ะ
อลงกตรีสอร์ทย่า
สวยมาก
ตอนนี้นะ เฮ้ย มันสบาย
น้องเกณแนะนำตัว เล่แนะนำตัว
เล่ค่ะ
ไม่แนะนำตัว
คือทุกคนแบบอุ้ยเราจะเหยียบปูตายหรือเปล่า คือทุกคนคือทุกคนมัวแต่ถ่ายวิดีโอกันค่ะ ชนกันหมดเลย นี่พี่ พี่พองพูดกับกล้องหนูหน่อย พูดกับกล้องหนูหน่อย
นี่หรอ
เมียวเหมียวค่ะสวัสดีค่ะ เนท เนทกำลังเขียนอะไรก็ไม่รู้
ว้ายอายจุง สวัสดีค่ะ
เรา
ชื่อเนทค่ะมานึกเข้ามาเก้า
เราจะปิดวิดีโอแล้วอ่ะ เอ้ยแต่มันยังไม่เห็นหน้าเราเลยมาหาหน้าเราก่อน
จริงปะ มาเดี๋ยวถ่ายถ่ายหน้าเลยฮะ
เหยียบมันเลย
ไม่เอา
เหยียบมัน
นี่ค่ะเล
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากลับกันวันนี้ค่ะ น่าจะเป็นเออประมาณสักเที่ยงเที่ยงนี่ก็ไปละ
บายปิดกล้องไง